เฮ้ย ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันนะเนี่ย โถ่เอ้ย อะไรอะไรก็ได้เลย เฮ้ย เด็กคนนี้ใครวะ อ๋อ เด็กที่เรารับเลี้ยงเมื่อวันก่อนเอง เฮ้ย เด็กคนนี้ หน้าตาหัวโล้นก็หัวโล้นหน้าเหมือนฉันดิ ฉันอย่างเนี้ย เด็ดมันมาซะ เจ้าเบบี้ ฉันไม่ได้เหมือนเมื่อพ่อเลี้ยงเมื่อวันก่อน EP 1หรอกนะ ฉันโหดกว่ามันตั้งเยอะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันเนี่ยโหดกว่ามันอีก เด็ดมันไว้ให้นมมัน นมที่เราใส่มันจะมีกลิ่นตุตุ <laughs> นมมานมมานมใส่ยาพิษทำให้เด็กไม่ตาย แต่เด็กจะท้องเสีย เฮ้ย แกไม่กินเหรอเด็กคนนี้ ไป <laughs> กินตุตุขึ้นมา ช่วงนี้เนี่ย เฮ้ย เปิดห้องนี้ดิ เฮ้ย เปิดไม่ได้แล้วเนี่ยวะ ก่อน เปิด เปิด เปิดดิฟ้า นี่ ต่อไปคุณเรนโกคุบอกว่าให้เรารับเลี้ยงเด็กคนนี้ เรนโกคุบ้าบอคอแตก ฉันเกลียดมัน เฮ้ย ห้องนี้มันอะไร เฮ้ย สวัสดีครับคุณเรนโก ผมจะรับเลี้ยงดูคุณอย่างดีเลยครับ ที่จริงแล้วเรนโกคุมันก็ติดตามช่องอยู่ อย่าลืมติดตามช่องเขาด้วยนะครับ เรื่องนี้ผมเป็นแค่การแสดง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ โอ้ย นี่รั้วเนี่ย โอ้ย เอาเด็กคนเข้ามาดีกว่า ก่อนที่จะฆาตกรรมมัน คุณเรนโกคุคงจะสงสัยดูนะ คุณเรนโกคุเขียวจูโร่ มามามา กินตุตุแบบนี้เนี่ยต้องเข้านอน ห้องจะได้เน่าๆ เฮ้ย โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย นอนไหม จะนอนไหม เข้าไปนอนซะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่ากินตุตุแบบนี้ มันต้องเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย ถ้าเกิดคุณเรนโกคุกลับมา แล้วซวยแน่เลย เอ้ยเอ้ย แกทำอะไรนะ แกอย่าเอาตูดใส่หน้าฉันดิฟะ หำดิ ถามจริงๆเลย เปิดสิ เปิดสิก่อน ตัวก่อนก็ไม่เปิด บ้านหลังนี้ก็ล็อกด้วย โอ้ย ช่วงนี้เนี่ย เปิดก็ไม่ได้ โอ้ย เดนโกคุเคียวเจียวโร่โอ้ยเด็กคนนี้ ฉันว่าฉันจะรักเลี้ยงเด็กคนอื่นมากกว่าเด็กคนนี้นั่นเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันเปิดชักโครกให้แก ไม่เอาอะ แบบแกเนี่ย เฮ้ย เด็กคนนี้ทำไม เด็กคนนี้ไม่ เฮ้ย เปิดดิ เจ้านี่เดี๋ยวมันช่างน่าสงสารจริงๆ อามิตาพุทธช่างน่าเวทนาจริงๆเฮ้ย เปิดสิวะฉันจะอุ้มแก งั้น ขี้ต่อไป ไปดูซีรีส์เด็กใหม่ดีกว่า โอ้โห ย ไม่กินดีกว่าไข่ เร็ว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 ดิ เร็วๆอี เด็กคนนี้เนี่ยมัน เฮ้ย เฮ้ยช่วงนี้เนี่ย เรื่อยคุณโอ้ยสวัสดีครับคุณคาดาโอะ เฮ้ยวันนี้แกเลี้ยงลูกฉันยังไงนะลูกฉันเนี่ยป่วยแหละ เห็นได้ข่าวว่าแกเอาลูกฉันแช่ตู้เย็นไปเฮ้ยแบบที่ฉันต้องไล่แกออกโดยไม่อยากมาอยู่ในบ้านฉันอีกนะ เอ้ยผมไม่ได้ทำนะครับเฮ้ยผมไม่ได้ทำนะครับ นี่แกอย่าไปหายความนี่คุณจะไปใส่ความดิครับ เฮ้ยนี่แกนี่แก แกเป็นพ่อเลี้ยงภาษาอะไร ผมขอโทษครับไปก่อนครับ โอ้ยโถ่ ปิดไฟเลย ปิดตู้เย็นให้กับคุณเลนโกคุ มันจะไม่เสียค่าไฟ น้อยได้ยังเนาะได้ยังได้ยัง ได้ยังเนี่ยสวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านมา2 นาทีนะครับอุ้ย2 นาทีแล้วเนี่ยโอ้ยไม่นะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเด็กคนนี้เมื่อไหร่จะขี้เสร็จนะ ให้ฉันขี้ในอ่างล้างมือเลยเหรอเนี่ยเอ้ยเอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยปิดประตูก่อนนะ เด็กคนนี้รีบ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  เฮ้ยอีก2 นาทีเอง ขี้ในอ่างได้ไงต้องขี้ในโถดิฟะ เอ้ย แกเนี่ย เอามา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  เฮ้ยกำลังจะมาแล้วกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเขากำลังจะมาแล้ว ต้องไปสักอย่างปิดไฟก่อนเพื่อความประหยัดเฮ้ยปิดคำทำหนมคัพเค้กก่อน เฮ้ยปิดแล้ว แล้วก็ไป ช่วยแล้วช่วยแล้ว เฮ้ย ปิดไฟดีกว่า โอ้ย เฮ้ยนี่ลูกทำไมลูกเป็นแบบนี้แล้วพ่อเลี้ยงคำเหรอเนี่ยโอ้ขี้ในอ่างได้ไงต้องขี้ในโถดิเฮ้ยพ่อเลี้ยงอยู่ไหนพ่อเลี้ยงอยู่ไหน เฮ้ยขอโทษครับ ผมสลบไปแล้วโอ้ยวินหัว วินหัว เรื่องราวเหล่านี้ ก็ได้หายไปพ่อเลี้ยงก็ได้ถูก สอบปากคำที่โรงพักส่วนเด็กคนนั้นก็ได้เป็นโรคมะเร็งเพราะว่าโดนพ่อเลี้ยงคนนั้น ใช่เขา จบเรียบร้อย เอ้ยโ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 อ้ย ฉันคือใครวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อเลี้ยงคนนั้น พ่อเลี้ยงคนนั้นมามั้งเนี่ย เปิดไฟเปิดไฟ เด็กคนนั้นจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เมื่อกี้นี้แค่ฝันเหรอเนี่ย เปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด เปิดสีเปิดสี ฉันบอกให้เปิดไง ฉันบอกว่าให้เปิดไง เฮ้ย เด็กคนนั้น เฮ้ย เฮ้ยผมกลัวจริงๆ คนนั้นเอ้ย หาวิธีทำไงดีวะที่เด็กเบบี้คนนี้ เอ้ย โอ้ยผมมาแล้วผมชื่อเรนโงคุมาแล้วนะครับเฮ้ยคุณเรนโงคุมาแล้ว สวยแล้วเราต้องปิดฉากการฆาตกรรม ไปซะเลย ขอโทษนะครับคุณเรนโงคุ แล้วชายคนนี้ก็โดนฆ่า โดนแล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำอะไรที่มันทำไม่ได้จบ